สวัสดีครับพบกับช่องเตชินท์ยี่หวา Family นะครับ คลิปนี้นะครับผมมีอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับมาแนะนำนะครับ เป็นอะไหล่ที่ว่าราคาถูกนะครับ แล้วก็ คุณภาพค่อนข้างดีเลยทีเดียว อันนี้คือสั่งมาจาก Lazada นะครับ ราคา100กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เป็นบังโคลนหน้ารถวิบากนะครับ เป็นทรงแบบ KTM นะครับ หรือใครจะไปใส่ CRF ก็สามารถใส่ได้ หรือจะแปลงใส่บังลมก็สามารถแปลงใส่ได้นะครับ ก็ลอง ดูแล้วนะครับ วัสดุเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นพลาสติก ABS นะครับ ดัดแล้วไม่เสียรูปทรงนะครับกลับ คืนรูปแบบเดิมนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างทันสมัยเลยแบบนี้นะครับ มาแปลงใส่วิบากได้ อันนี้ผมก็จะเอามาใส่เจ้าลายฟานคันนี้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยว ติดตั้งเสร็จนะครับแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่จะไปแปลงใส่เนาะบังลมต่างๆนะครับ ก็สามารถซื้อไปได้ราคาไม่แพงคุณภาพดีนะครับ ABS อย่างดีเลยนะครับ มีประมาณ 7 สีนะครับ มี สีดำนะครับ สีขาว สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว สีแดง สีส้ม นะครับ มีให้เลือกด้วยกัน 7 สี เดี๋ยวใครสนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้สั่งซื้อที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ก็สามารถ คลิกเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเค ก็หลังติดตั้งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ผมติดตั้งเข้ากับรถวิบากลายฟานคอส200นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ